โอ้นี่เป็นความรู้เลยเด้พี่น้องเฮาเอาไปเบ็ดตีเลยนะครับผมตีตีตีว่าบอกคุณยายบอกว่าตีเพื่อกระตุ้นให้ปลามันมาว่าซั่นนะครับ โอ้แน่นอนแน่นอนครับผม นี่เป็นความรู้ใหม่เลยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิเงียบๆจักหน่อยนะครับให้คุณยายใส่สมาธิจักหน่อยครับ นี่คือผลงานก่อนหน้าที่ผมจะมา ใช่ไหมครับ
ใช่
ปลานะครับพี่น้องเฮาปลากามีแต่โตบแล้วนานี่ปลามันแท้เด้พี่น้อง โอ้นี่เป็นผลงานของคุณยายนะครับเอาเดี๋ยวเข้าไปน้ำคุณยายสดๆเลย พ่อคุณยาย พอดีคุณยายบอกว่าเฮ็ดสายเบ็ดขาดว่าซั่นผมก็เลยอาสาไปซื้อให้คุณยายนะครับนี่ครับเป็นเบ็ดอันนี้เขาเรียกเบ็ด
เบ็ดติดปากกา
เบ็ด เบ็ดซิดปากกานะครับเบ็ดซิดปากกาคุณยายเป็นคนสุพรรณ
ถ้าคนไทยก็ว่าตกปากกา
ครับตกปากกา คุณยายเป็นสุพรรณเนาะ
ครับ จ้าเป็นเป็นคนสุพรรณ
นี่ครับผม
อำเภอเดิมบางบวช
อำเภอเดิมบาง
นะบวช
อำเภอเดิมบางนางบวชนะครับผมหนุ่มเดิมบางสุพรรณหลงคอย
<laughs>
<laughs> โอ้มีลูกคออยู่เด้ผมแต่ว่าเสียงเป็ดเด้อพี่น้องเมื่อคืนนี่เอาเขาขึ้นเล่าโอ้ยเมื่อยแอแล่ครับผม
อืม
อ่าฟาดไปร้อยก็สอบนะครับผมก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์นะครับปีนี้มื้อนี้ก็เลย กินยาลงไปแน่เพราะตั้งสติได้ก็เลยออกมาหาเรื่องเล่าดีให้พี่น้องเขาเบิ่งพอดี นี่ครับเห็นคุณยายเราสิทธิ์เราอยู่เรือกุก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 อยู่ก็เลยถามเบื้องยายบอกว่าเบ็ดขาดว่าซั่น ผมก็เลยว่าเดี๋ยวครับผมเข้าไปซื้อให้อันนี้ห้าบาทเนาะคุณยาย
จ้าห้าบาท
ห้าบาทนะครับผมนี่ครับเป็น
จ้า ห่อละห้าบาท
เป็นเบ็ดที่เขาเฮ็ดสำเร็จไว้แล้วนะครับผมมีถ้อยมีหยังเป็นสายเอ็นนะครับพี่น้อง
เบ็ดสำเร็จรูป เรียกเบ็ดสำเร็จรูปพอดี
เบอร์เจ็ดนะครับมันเขียนไว้นะครับผมก็เลยซื้อมาให้คุณยายแต่มีข้อแม้ว่าต้องให้ผมทำสารคดีนะครับผมก็เลยเอามาเดี๋ยวไปน้ำคุณยายครับผม
นี่ก็กินอยู่
ครับผมไหนครับเบ็ดใหญ่นี่บ่เบ็ด
เบ็ดมีแล้วผูกแล้ว
นี่อะเบ็ด
นั่น
<laughs> คือจะง่ายแท้ <laughs> คือเบ็ดคือสิง่ายแท้ครับ
ผูกแป๊บเดียวล่ะเขาทำมาเรียบร้อยแล้วไหม
อ๋อ
เขาทำมาเรียบร้อยเขาเรียกเบ็ดสำเร็จรูป
เบ็ดสำเร็จรูปแต่ว่าคันเบ็ดนี่เราเอา
ใช่ เอาไม้ อันนี้ก็ได้
<laughs> บ้านผมเหมือนไม้ไรงัว
<laughs>
<laughs> คือยังไม้ไรงัวไรควายนะครับพี่น้องเฮานี่ครับนี่อเนกประสงค์เลยเด้นี่
อ่า เอาปลายไม้เศษไม้นั่นไม้นี่ก็ได้
นี่ครับผม เป็นแหนงไม้ไผ่นะครับพี่น้องโอ้พ่อคุณยายสุดทึ่งอีกแล้วครับ แต่คุณยายเป็นชาวสุพรรณนะครับผมก็ เว้าภาษาอีสานแน่ภาษาไทยแกมแน่โอ้คล่องนะครับพี่น้องเฮา
เออ อ่า
แล้วผมขออนุญาตลงเรือไปกับคุณยายนะ
ได้ได้ได้นี่ลงนี่ก็ได้ติดตรงนี้นี่ก็ได้เนี่ยได้เลยนะ
โอเคโอเคครับ ครับแถวแถวนี้ครับ
มา
<coughs> โอเคครับผม ฮะเอ้า
<laughs>
โอ้เจอคุณยายโคตรทึ่งอีกแล้วครับ กาคลิปของคุณยาย คุณยายตกปลาโดยไม่ใช้เบ็ดตอนนี้กา
อืม
เป็นที่
นะ
นั่นนะครับผมก็เริ่มที่กลับมาดีนะครับก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องเฮาเด้อที่เขามาติดตามเขามา นี่นะครับผม
นี่นี่เหยื่อ
ก็ตอนนี้ก็
เหยื่อ
คุณยายใช้เหยื่ออะไรครับ
เหยื่อกุ้งเหยื่อ
กุ้งฝอยนี่บ่
ใช่ นี่
โอ้นะครับผม นี่เป็นกุ้งฝอยนะครับ
กุ้งฝอย นี่
อ๋อนี่ครับผมสดๆเลยเนาะคุณยาย
อ่า
โอ้ผมมักเบ็ดคุณยายนี่แหละครับพี่น้องเฮา แหนงไม้ไผ่นะครับ พอดีไปเห็นของคุณตา
เดี๋ยวใช่ นี่นั่งก่อน
คุณตา
เดี๋ยวนะโทษนะ
ครับตกปลาด้วยไม้สอยนั่นก็เอา ไม้สาวนะผมก็ว่าคักแล้วนะครับคุณตาตกปลาขี้ไก่เดียนซิ่งนี่ก็ว่าคักแล้วอันนี้คุณยายใส่แหนงไม้ไผ่ครับพี่น้อง คุณยายก่อนหน้านั้นตกได้ไหม
ได้ นั่นได้หลายอยู่
อ๋อนี่เนาะ
นั่นในในในถุงเขียวๆน่ะยกเลยยกยก
อ๋อลกยกเลยนะครับ
ยกยกยกดูยกดูเลยยกขึ้นไปเลยยก เออเออนั่นนั่นนั่น
โอ้ย โอ้ยพี่น้องโอ้ยนี่ครับปากกาครับ นี่คือผลงานก่อนหน้าที่ผมจะมา ใช่ไหมครับ
ใช่
ปลานะครับพี่น้องเฮาปากกามีแต่ตัวเรานานี่ปลามันเถอะเด้พี่น้อง โอ้นี่เป็นผลงานของคุณยายนะครับเอาเดี๋ยวเข้าไปน้ำคุณยายสดๆเลยเมื่อกี้ก็อยู่แถวนี้ใช่ไหมครับคุณยาย
แถวนี้ล่ะ
อ๋อ เอาเอาเอาโอเคโอเคเดี๋ยวเรามา นั่เบิ้งเลยครับผม
เดี๋ยวนะ
เบิ้งกันสดๆว่ามีเมฆครับพี่น้อง
อ้าว แตกก่อน
อ๋อต้องแหวกออกใช่ไหมครับ
ใช่ นี่
อ๋อ โอ้นี่ครับผมภูมิปัญญานะครับผมนี่คือว่าเป็น ภูมิปัญญาชุมชนเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นเลยเด้อครับพี่น้องเฮา
เหยื่อนี่ เกี่ยวเหยื่อ
ครับผมใส่
ใส่เหยื่อ
ครับใส่ยังไงครับคุณยายครับ
อืม
อ๋อ
จะจะไปก็ได้
ใส่ไปตามรูปทรงของกุ้งเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ตามรูปทรงของกุ้งลงไปเลยแล้วก็เอาหัวออกนี่
อ๋อครับผม โอเคครับ ครับอ๋อเอาหนวดออก
ใช่
โอเคครับผม
เดี๋ยวนะ
เมื่อกี้นี่ทำไมต้องตีครับ
ตีน้ำให้ปลามันมา
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคครับผม นานแค่ไหนครับคุณยาย
ไม่นาน
โอเคครับ โอ้นี่เป็นความรู้เลยเด้พี่น้องเฮา เอาไปเบ็ดตีเลยนะครับผมตีตีตีแบบคุณยายบอกว่าตีเพื่อกระตุ้นให้ปลามันมาว่าซั่นนะครับ โอ้แน่นอนแน่นอนครับผม นี่เป็นความรู้ใหม่เลยเด้พี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิเงียบๆจักหน่อยนะครับให้คุณยายใส่สมาธิจักหน่อยครับ โอ้กินแล้วครับพี่น้อง <laughs> โอ้พักหน้ากล้องไปแป๊บหนึ่งครับเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้สุดยอดเลยครับผม
เดี๋ยวใหม่เอาใหม่ เอาใหม่นะ
เบิ้ลถึงสามนาทีครับพี่น้อง เมื่อกี้เนี่ยผม
มันจะไวกว่านี้น้ำมันขุ่นอันนี้หวายมันลงน้ำมันขุ่น
อ๋อ ครับผม
ถ้าน้ำใสๆมันจะไวกว่านี้
อ๋อครับผมต้องน้ำใสน้ำ
เออใช่ใช่น้ำใสๆอย่างนั้นนะ
อ๋อครับผม
อันนี้น้ำมันขุ่น
นี่นี่ครับเนี่ยคุณยายตีตีน้ำมังเสียนะครับผมแล้วหย่อนลงไปจังเสียครับโอ้ พอถึงหานาทีนะครับเมื่อกี้เนี่ย ผมพักหน้ากล้องไปแล้วก็กินเลยนะครับเมื่อกี้เนี่ย อ๋อมันแล้วไอ้ตรงเหลืองๆมันก็จะจมใช่ไหมครับคุณยายอ๋อครับผม
พอมันตอดตรงเหลืองจมก็วัดขึ้นเลย
ครับผม โอ้ มาแล้วครับพี่น้องอู้สุดยอดครับผม <laughs> เมื่อกี้นี่คุณยายพาผมไป ย่ายสามหม่องแล้วครับพี่น้องเพราะว่าเมื่อกี้คุณยายบอกว่าตรงที่ใส่ตอนแรกนี่น้ำขุ่นนะครับพี่น้อง น้ำขุ่นแล้วว่าน้ำข้วยลงว่าซั่นก็เลยบ่ค่อยเข้านะครับบัดนี้คุณยายเลยพาผม ล่องเรือออกมาหม่องน้ำใสๆนะครับนี่เห็นน้ำใสชัดเจนเลยนะครับ พอย้อนลงไปบ่ทันได้ถึงยี่สิบวินะครับน้ำใสนะครับ โอ้นี่ถือเป็นสูตรเลยนะพี่น้องเมื่อกี้นี่พักหน้ากล้องไป เกือบยี่สิบนาทีเด้อพี่น้องเพราะว่าหาหม่องอยู่นะครับ นี่ย้อนลงไปนี่ตอดเลยนะครับตอดไหมครับคุณยาย โอ้เอามาอีกมาอีก ติดแบบบ่ต้องพักหน้ากล้องนี่คือสิคักแท้เลยครับ น้ำใสนะครับพี่น้องเห็นผลเลยนะครับ สองตัวแล้วครับพี่น้องเฮา โอ้นะครับผมสุดยอดมากนะครับผมนี่เบ็ดนี่เฮาก็หานี่แหละนี่แหนงไม้ไผ่แถวหัวเฮานี่แหละครับพี่น้อง ง่ายๆนะครับผมหากินง่ายๆนะครับเพิ่นบอกนะครับ <laughs> สุดยอดมากนะครับ ปลาก้าหนานี่บ่ว่าสิเป็นปลาก้าปลาเข็งปลาหยังนี่มันเด้ครับพี่น้องปลารสนี่ก็ มันนะครับผม โอ้ตกใจหมดนึกว่ามันเข้า <laughs> เออ เนี่ยครับผมมักตรงคุณยายตีน้ำเนี่ยครับผมอันนี้สูตรใครสูตรมันหรือเปล่าครับคุณยาย หรือเป็นสูตร
มันต้องตีทุกๆนั่นดิ
อ๋อเป็นสูตรตายตัวนะครับผม
นั่นสูตรคนคนอื่นเขามาติดก็ตีคือกัน
อ๋อครับผม โอ้สุดยอดนะครับผม ผมอยู่กับคุณยายอะไรครับ
ยอน
คุณยายออนนะครับผมบ้าน ป้าเหลื่อมนะครับผมคุณยายเป็นชาวสุพรรณนะครับ มาได้แฟนอยู่บ้านป้าเหลื่อมเฮานะครับคุณยายก็โอ้ขยันนะครับผมเป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกให้หลานนะครับ เอามาอีกเขาแบบบ่พักหน้ากล้องนี่สิสวยงามเลยครับพี่น้อง แต่ว่ามันตื่นกล้องที่ใดเสร็จเด้เดี๋ยวนี้ <laughs> เออ
ตอดเลยวะ
เออ ตื่นกล้องนะครับผม แต่ว่ากันเปิดหน้ากล้องไว้นี่ก็เอ้าเขาหน้าตอดแล้วตอดแล้วพี่น้องตอดแล้ว
แล้วก็แล้ว
โอ้ นี่เห็นว่าเนี่ย นี่ผมว่าได้พักหน้ากล้องเลยนะครับช็อตเนี่ยสุดยอดมากๆครับ อุ้ยสามตัวครับพี่น้อง โอ้โห โอ้ผมเบิ่งคุณยายตีกระสือเนี่ยผมก็ว่าคักแล้วนะครับ นี่ครับนี่มีแบบซี่อีกนี่ โอ้ได้เอ็กซี่เรื่อยๆเนาะครับคุณยาย นี่ครับตีน้ำมั้งสินะ
ตีน้ำก่อนแล้วก็หย่อนลง
ครับผม
อย่างที่
โอ้ยมาอีกแล้วพี่น้องโอ้ย โอ้ยใหญ่มองอยู่ถึงสี่มองนะครับพี่น้องเมื่อกี้นี่ <laughs> เอาแล้วมันมันเกี่ยวกับต้องว่าแดดร่มกับลมไหมครับคุณยายครับ ไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ
เกี่ยวกับที่ว่าเขามาลุยเล่นเละหมด
อ๋อครับผม
ผักผักเละ
โอ้เมื่อกี้นี่ทาดนอยู่ครับพี่น้องทาเกือบ
ใช่ ผักมันเละมันนั่นเขาเด็กนั่นควายมาเล่นมั่งเด็กๆมาเล่นมั่งสิ
ครับผม ครับ ครับเปิดหน้ากล้องไว้เกือบ
มันเลย
ห้านาทีนะครับพี่น้องก็คือส่งบ่เข่าหรอกคุณยายหยับไปผมสามสี่หม่องนะเมื่อกี้นี่แต่ว่าพ่อมองสิได้ก็ย่อนลงไปแป๊บเดียวก็จมเลยเด้ครับพี่น้อง
เออ
มองสิเถือกนะครับย่อนลงก็เถือกเลยนะครับผม
มันนั่นนั่น
เอ่อคือมองสิได้นี่ย่อนลงบ่ถึงนาทีนะครับพี่น้อง
ถ้ามันจะกินนะเป็นอย่างที่แหละหย่อนปุ๊บมันก็ได้เลยหย่อนปุ๊บมันก็ได้เลย
ครับผมโอ้แมนครับ สี่ตัวแล้วนะครับ
อันนี้เด็ก เด็กๆมาเล่นเละหมด
ครับผม เนี่ยคันมองสิได้นี่ย่อนลงก็เป็นกินลวดนะครับแต่ว่ามองสิบ่ได้นี่เป็นหน้าที่กับว่าเขานะครับ
บอ
ว่า
เอาละ
ครับผมเข้าอีกแล้วโอ้
เฮ้ยหลุด
สุดยอดเอ้า <laughs> โอ้หลุดนะครับผมโอ้ยเสียดายมันตื่นกล้องนะครับ <coughs> โอ้ย
บางทีมันก็หลุดอย่างที่ล่ะ
ทนฟังเอาเด้อพี่น้องเสียงเป็ดครับมือแรกเดี๋ยวกินยานอนนะครับมือแรกโอ้ยถือไข้เข่าเราบ่ไหวแล้วนะครับ เอาเอาอีกครับถือมองแล้วครับ ถูกที่แล้วครับคุณยายนี่ครับคันมองสิกินนี่ย้อนลงบ่ถึงนาทีครับพี่น้อง
มันก็
มองสิบ่กินนี่ โอ้ดนก็บ่กินนะครับ เอาลองเบิ่งมันสิเข้าแบบบ่ต้องพักหน้ากล้องหรือว่าตัวนี้ อ่านะครับผมแน่นอนแน่นอนนะครับผมสุดยอดมากครับ ครับถ้อยมันก็สิจมมันก็สิดึงนะครับผม
ใช่จมแล้วมันก็ลึงไปเลยอย่างที่นะ
ครับ โอ้เมื่อกี้ย้อนลงดึงไปหลุดจ้อยนะครับพี่น้องเฮาเห็นเห็นกันจะๆเลยนะครับ
กินมันจะกินถ้ามันจะกิน
โอ้เสียดายนะครับเมื่อกี้ตัวแต่ว่าพี่น้องเฮาก็เห็นแล้วนะครับคุณยายย้อนลงไปแล้วมันก็ดึงแต่ว่าพอดึงขึ้นมาแล้วมันหลุดนะครับ เห็นเลยนะครับผมนั่นนะนะครับดึงอีกแล้วครับ
นั่นน่ะ นะ กินละ เห็นไหม
นั่นนั่นนั่นนะครับผม
กินละกินละเนี่ยมันกินละ
เห็นว่าพี่น้องเฮา
เนี่ยมันตอด
นั่นตอดแล้วนั่นดึงเลยโอ้
อ่า ติด <laughs> ไม่ได้ปลาเลยมัน
เอ้า หลุดอีกแล้ว
<laughs> ติดนะ
โอ้ย เสียดายเด้บัดนี้ <laughs> โอ้ขันบันไดมันมวนแต่เด้พี่น้องเฮา
มันยังที่เรา
เนี่ยมันดึงถ้อยลงไปยมเลยโอ้ยพลาดสองตัวแล้วครับพี่น้อง เอาเอาอีกจักตัวดึงครับ บ่ทันได้คำหรอกครับพี่น้องตอนนี้เวลากับบ่ายสามนะ ยังบ่คำนะครับผม
แล้ว เดี๋ยวหลานมาจากโรงเรียนเมื่อนะ
ครับ เอาอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งครับ
วันนี้ เรียน นะ หลานมาไง
บ่กินก็บ่กินคือว่าครับพี่น้อง <laughs> หย่อนลงแล้ว
<laughs>
สามสิบวิบ่กินนี่ก็คือเอาขึ้นเลยนะครับผมเพราะว่ามันบ่กินแต่ว่าที่เห็นจังซี่ก็คือ บ้านเฮานี่ยังพอได้อยู่ได้กินได้ครับพี่น้องแล้วถามคุณยายว่าถ้าตกปลาก่านี่ส่วนใหญ่เราเลือกน้ำแบบไหนครับแหล่งน้ำ
เรื่องน้ำใสๆ
แหล่งน้ำอะครับคุณยาย
เรื่องน้ำ
ครับผม
ที่ไหนก็มันก็กินหมดนะ
ในลำห้วยได้ไหมครับ
ในลำห้วยลำห้วยก็กินถ้าพูดถึงเราไปซิดน้ำใสขอให้น้ำใสไม่ให้น้ำขุ่น
อ๋อ ขอน้ำใสนะครับผม
จะไม่ให้มีเด็กเล่นแล้วน้ำไม่ให้ขุ่น
ครับผม
น้ำใสๆที่ไหนก็กิน
อ๋อแล้วน้ำมัน
ในห้วยก็กิน
มันอยู่ในห้วยแล้วมันไหลลง
ใช่แล้วไหลยิ่งไหลลงไปเราหย่อนข้างๆน้ำไหลก็กินดีเพราะว่าปลามันจีพีออยู่ตรงทางท่อน้ำไหล
ฝายระบายน้ำ อ๋อกินดีเหมือนกัน อ๋อครับโอ้พี่น้องเฮาผมสิไปล่องเบื้องอยู่หน้าผมอยู่นะครับผม หน้าผมกับน้ำห้วยใสดีนะครับผม
เดี๋ยวนะ อ่ะ จะมีอีกก็จะลองอีก
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวคุยกับคุณยายไปครับเมื่อกี้ก็
เออ
คือหมองบ่กินก็คือย้อนลงไปสามสิบวิ
คือไม่กินเลย ถ้ามันหล่นแล้วมันไม่กินเลยปลาข้อปลานี่ใช่ไหม
ครับ ครับผม สามสิบวิบ่เข่าก็คือบ่เข่าแล้วก็ไอ้ตรงที่หลุดแล้วก็คือบ่เข่าอีกนะครับพี่น้องเมื่อกี้ก็หลุดอยู่เบื้องนี่
หลุดไปแล้วมันก็ไม่เข้าอีกแล้วขยับที่ไป
สองตัวก็คือบ่เข้าต้องเฮาต้องขยับนะครับพี่น้องอันนี้ถ้าเป็นผู้มีเรือก็ได้เปรียบนะครับพี่น้องแต่ว่า
<laughs> ถ้าอยู่บนบกก็ไม่ได้แล้ว
แถวแถวนี้เพิ่น
คนใช้เรือกัน
บ้านพี่น้องเฮาเพิ่นก็มีเรือนะครับแถวบ้านป้าเหลื่อมแถว แก้งน้ำตอนแต่ว่าบ้านผมบ่มีเรือก็นั่งอยู่ฝั่งก็ก็ได้คือกันนะครับพี่น้องแต่ว่าต้องใช้ความอดทนนะครับจังคุณตา ตีเบ็ดได้เหยื่อขี้ไก่เดียนซิ่งนะก็ต้องใช้ความอดทนนั่งเฝ้านะครับพี่น้องก็สูตรไผสูตรมันนะครับผมเอาวันนี้ผมก็
สูตรไผสูตรมันนั่นไผนั่นมันหาไผหามัน
ครับผม ก็ได้อยู่กับคุณยายนวลนะครับผมบ้าน
อย่างที่ จ้า
ป่าเหลื่อมนะครับป่าเลื่อมนะครับผม
อ่ะ ป่าเลี่ยม
ตำบล ดอนช้าง
ใช่
อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับผม
ใช่
ก็คุณยายก็เป็นคนชาวสุพรรณนะครับผม
คนสุพรรณ
ชาวอำเภอเดิมบางนะครับ
ลำบางนางบวช
หนุ่มเดิมบางสุพรรณลงคอยอย่างเงี้ยครับผม ลองเป็นอยู่ด้วยครับพี่น้องเอาว่าเป็นอย่างนะครับผมในซ้ำนี่ก็ ถือว่าโอเคแล้วนะครับก็ ให้พี่น้องเขาเบิ้งแบบย้อนลงไปสดๆแล้วก็กินในเบิ้งแบบสดๆก็เห็นกินสดๆอยู่ตัวหนึ่งสองตัวแล้วก็หลุดให้เห็นสองตัวนะครับพี่น้อง
ก็มีหลุดมีนั่นมั่ง
อันนี้คือเป็นเรื่องปกติของการ
พลาด
ตกปลานะครับผมก็มีได้มีหลุดนะครับผมพี่น้องก็มื้อนี้ก็ เข้าหน้าปลาแล้วแล้วก็ตามสไตล์นะครับออกหาเรื่องเล่าดีๆให้พี่เนาะให้น้องเฮาเบิ่งคือเก่านะครับพี่น้องถึงแม้ว่าปีนี้สถานการณ์โรคระบาดมันจะเข้ามาแล้วผมบ่ได้เดินทางออกนอกประเทศแต่ว่าก็อยู่ในบ้านเฮาก็บ่อึดแนวไทยคือกันครับพี่น้อง แล้วก็ฝากเพจนะครับพี่น้องตอนนี้เบ้าก่อนฮักกะ เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกัน สองเพจสองช่องทางสี่ channel นะครับผมก็คือเพจ YouTube ช่องกรฮักผู้บ่าวมักเลาะแล้วก็ มี YouTube อีกช่องหนึ่งคือช่องคนค้นชีวิตนะครับเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงงามๆเกี่ยวกับ ชีวิตเกษตรกรแล้วก็นอกนั้นก็สามารถนำไปเบื้องในเพจ Facebook ได้นะครับคือเพจ Facebook ก็ช่องกรฮักนี่ใช้ชื่อเหตุผลเหนือชีวิตเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีช่องคนค้นชีวิตนะครับก็ ซอยกันเข้าไปติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ คนเฮ็ดคลิปก็บ่มีหยังหลายนะครับก็อาศัยพี่อาศัยน้องเฮาเบื้องแย่งกันนี่แหละครับเหมือนบางคลิป ก็บ่เคยฮู้มาก่อนก็ลงไปก็พี่น้องเฮามาเบิ่งจังคลิปคุณยายตีกระสือนี่ก็ผมเว้าก่อนฮักนี่ก็ยอมรับว่าบ่เคยพ้อนะครับแต่ว่าผู้พี่น้องเฮาที่เพิ่นเคยพ้อเพิ่นเข้ามาเบิ่งก็เพิ่นก็มีคอมเมนต์หยังมาก็บ่ได้ว่ากันครับพี่น้องเบิ่งกันแลกันนะครับโดยเฉพาะคนอีสานบ้านเฮาเด้อ เอามื้อนี้ก็ขอขอบคุณคุณยายนะครับผมคุณยายนวลและนี่ก็เป็นผลงาน ที่คุณยายได้ก้อนหนาที่ผมจะมานะครับนี่เต็มถุงเขียวเลยนะแล้วก็มี ได้ให้ผมเห็นอยู่ สี่หาโตแล้วก็ลุดให้พี่น้องเขาเห็น สองโตนะครับผม อ่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณยายคุณยายมาส่งทาน้ำแล้ว ปีใหม่ก็ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงครับผมหากิน หมันๆอย่างนี้ต่อไปครับผมขอบคุณครับ เอาหากินล่อทุ่งกับผมก่อนฮักผู้บ่าวมักเลาะครับ